สวัสดีครับ วันนี้ว่างก็เลยจะมาขับ buggy เพราะว่าผมตายเพราะ buggy ระเบิดเนี่ยประมาณ 3 รอบได้แล้วนะ วันนี้ก็เลยจะมา บอกทุกคนว่า ขับ buggy ต้องระวังนะครับ แค่ขึ้นเนินพลิกนิดเดียวนี่รถระเบิดตายเลย หรือว่าถ้าเราไปเป็นทีมเนี่ย ตอนจังหวะมันกำลังพลิกหมุนหมุนหมุนเนี่ย ถ้ากระโดดลงได้ให้กระโดดลงไปเลยนะครับ อย่างน้อยก็ให้หลุดจากรถไปก่อนจะได้ ไม่โดนรถระเบิดใส่ตัวเองตายซ้ำไปนะครับ คือเราตกรถเนี่ยมันแค่น็อก ร่วงให้เพื่อนมาช่วยได้ แต่ถ้ารถระเบิดใส่เนี่ยมันตายซ้ำเลยนะครับ อันดับแรกเราหารถก่อน ตอนนี้ได้รถใหญ่แล้ว แต่เราไม่เอาครับ เดี๋ยวจะขับรถใหญ่นี่แหละ วิ่งหา buggy กัน ลองดูว่ามันจะระเบิดหรือเปล่า ตั้งใจให้ระเบิดเนี่ย ทีไม่ตั้งใจเนี่ยระเบิดตายหลายรอบแล้วนะครับ แวบเจอแล้วเป้าหมายของเรานะครับ คงไม่เจอคนมายิงตายก่อนนะ <laughs> อันนี้เล่นโหมดคนเดียวนะครับ มาสาธิต buggy โดยเฉพาะเลยเนี่ย ไม่เอาปืนเลยนะครับมา ไม่ระเบิดฮะ เอ้ย ที่เล่นกับเพื่อนนี่นะไม่ระเบิดดีจัง มาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นี่คือเป้าหมายของเราครับ เวรกรรม <laughs> ตกน้ำ เจอแล้ว buggy ของเรา เดี๋ยวต้องขับด้วยความเร็วสูงสุดดูนะครับ แล้วก็ขึ้นเนินดู ดูซิว่าจะเป็นยังไง นี่แหละได้ที่ละได้ที่ละ เดี๋ยวหาเนินกัน สักนิดนึง เพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจของเพื่อนๆที่กำลังดูอยู่ มีทดสอบอีกคันหนึ่งด้วย มันไม่ระเบิดอ่ะเพื่อนเอ้ย มันปรับใหม่แล้วมั้งเนี่ย โถดีจังปรับให้ใหม่แล้วเหรอ เป็นไง เรียบร้อยนะครับ รีเพลย์ให้ดูอีกรอบ สรุปก็ตายเรียบร้อยนะครับ ประมาณนั้นแหละ ที่พลิกตายที่เห็นไปเมื่อกี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ เลือกก็ขับ พยายามอย่าเหินเนินแล้วกัน คือมันไม่ต้องเหินสูงขนาดนั้นก็ได้นะครับ ที่ผมตายเนี่ย แค่เหินนิดเดียวแล้วพลิก ซ้ายขวาแล้วรถหมุนเนี่ยคือระเบิดเลย คือตายคู่เลยนะครับ มันไม่จำเป็นว่าต้องเหินสูงขนาดนั้นเหมือนในคลิปหรอก ให้เพื่อนๆระมัดระวังกัน เอาไว้เป็น ตัวเลือก เวลาหารถไม่ได้จริงๆ ดีกว่านะครับ ถ้าขับ buggy ประมาณนั้น ขอบคุณครับ